สวัสดีค่ะ หิวข้าวรอบดึก จะมาแกงเห็ดเข็มนะคะ น้ำข้าวเบือใบยะนาง ก็เห็ดเข็มเห็ดออรินจิ จักแมนหรือบ่เนาะ ว้าว น่ากินมากเลย มาแกงเลย จะได้เรื่องไหมเนี่ย ถ่ายเอง หิวข้าวรอบดึก เดี๋ยวจะเอาเห็ดลงเลยนะ เห็ดเข็มกับเห็ดออรินจิ ว่าผิดก็ขอโทษเด้อ <laughs> ว่าบ่เป็น เนี่ย เราซื้อมาจากแมคโคร บ่ได้ปลูกเองเด้อจ้าซื้อเอา เนี่ย เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดแป๊บหนึ่งนะ ชิว น้ำเดือดแล้วปรุงเลยนะคะ นี่ปรุงแบบบ้านๆเนาะแบบตามใจชอบเลย กับข้าวในตู้มีอะไรก็ขนมาใส่ ปลาร้า เกลือ ผงนัว ขาดหวาน น้ำตาลนิดนึง โอ้ น้ำลายแท้ เห็ดอันนี้มักแบบดอกใหญ่ๆเนาะ เอาแบบว่าตามใจคนกินเลยค่ะ หม้อเดือดแล้วก็ใส่ใบแมงลัก ชะอมบ่มีเนาะ ผักขาบ่มี ใส่เท่าที่มี หิว ลดความอ้วนแต่หิวรอบดึก มาเด้อจ้า กินแกงเห็ดเข็ม รอบดึกกันนะคะ สุกแล้วจ้า ปิดแก๊สละ แซ่บแซ่บ เดี๋ยวเทใส่ชามเลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟ มาจ้า มากินแกงเห็ดด้วยกัน